ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พาป๋าจาก
ชลบุรีครับ
ชลบุรีครับ มาชมไร่มันของเรา
นี่
ก็มาคุยดูหัว
อ้าวคุยเลย
อันนี้เช้านี้เช้าคุยคุยเลย แล้วก็ถอนให้ป๋าไปเลย
นี่
เออ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ระยองเก้าเหมือนที่บ้านแล้ว
มันเป็นลูกผสมป๋าก็ถึงบอกว่ามันไม่ใช่ คนชอบ
เนี่ย
ยอมรับ
คนชอบมองไปอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ดู เห็นไหม
ครับนั่นแหละ
หัวดก
อ่าอ่าฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ด้วย
นี่มันออกขนาดนี้เลยเหรอ
ครับผม
ก็ประมาณอันนี้อายุมันยังไม่ถึงป๋าจริงอันนี้เสียบช้านะแปลงด้านบนที่ขุดไปน่ะ
มันก็ จริงๆ นี่
มันเสียบก่อน
ป๋าดู
เอาอย่างนี้ยังไงไง
นี่
ยังไงก็สิบตันครับ
อ้าว
ก็ก็ใช่ไงก็ถึงบอกอยากป๋ามาดูเนี่ย
ได้ไหม
ผมสบายใจ
เนี่ย
เพราะว่าทุกคนได้เห็นแล้ว
เอ๊ะพี่ไผ่ไปไหน
อ่า เดินแกเดินเข้าป่าไปป๋า
อ้าว
อ่าปวดท้อง
ครับผมนั่นแหละแกเดินเข้าป่าไป
นี่ดูนี่ ป๋าดู
โอ้โห
คุย
ผมไม่เคยเห็นมันหัวออกหัวรอบขนาดนี้เนี่ย
อ้าว นี่
ก็
ผมไม่ใช่จอบและเสียมนะ
นี่แหละอยากให้มาดูอยากให้เพื่อนเกษตรกรมาดูอย่างนี้แหละป๋าใช่ครับผม
โอ้โห หมดเลยเล็บผม
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาน้ำน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋ามีติ๊บให้ <laughs> เดี๋ยวป๋ามีติ๊บให้
นี่ ป๋าดู
อ่ะ
มีน้ำอมฤต
นี่
อ่ามีน้ำอมฤตนะโหป๋ารู้ใจ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่นอ้าวดูมาดู
เฮ้ย ไป เฮ้ยมานี่ก่อน
เรียก เรียกมาดู
มานี่
อ้าว คุยดูให้เลยนี่
ป๋า
ไปไหนอะนี่
นี่
มองไม่เห็นแกมองไม่เห็น
นี่
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วป๋า <laughs> อ่า
มาดูพันมันเขาก่อนมาดูมันเขาก่อน
ตาน้อยคุยให้ให้หมดเลย เฮ้ยเบาๆเบาๆป๋าเขาจะเอาไปด้วยแกคุยคุยปลายออกให้หมดดิ
หมดแล้ว โอ้โหมันจะไปขุดถึงไหนแล้ว
คุย เอาเอาค่อยๆโยกดิค่อยๆโยกดิค่อยๆโยกดิโยกขึ้นไหม
คนนะไม่ใช่จอบ ไม่ใช่จอบนะ
เออก็ค่อยๆโยก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องโยกครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาดูก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวให้ให้
ว่าเออเวลามันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้ลูกพี่เขาดูก่อน
เดี๋ยวมาดูก่อน
ครับ ก็นี่แหละถึงบอกว่าลูกค้าหลายคนมาดูแล้วก็เห็นแล้วก็
ดกจริง อย่าอย่าอย่าเพิ่ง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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว
อย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจใจเย็นๆตาน้อยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มันไม่ขึ้นหรอก
ให้ลูกพี่ก็มาดูก่อน
อ้าวลูกพี่มาดู
มาดู
เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่น
โอ้มันออกเต็ม
อ้าว นี่
ก็ปลูกเป็นเม็ดจริงๆครับนั่นแหละใครมาก็โอ้โหปลูกมันบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เอาประมาณนี้แล้วก็ ดู ดูออกเลยมันออกรอบเลยอะ
นี่ เห็นไหม
ดินเขานิ่มนะ
ครับ
มองดูดินน่าจะแข็งมากนะ
มันเป็นดินเหนียว
นะ
เราเดินไปเป็นดินนิ่ม
อืม
เพราะว่าถ้าเราใส่บำรุงดินน่ะมันจะดี
นี่ถ้าเราไปเห็นที่อื่นเนี่ยเห็นในไอ้ที่ใน YouTube เนี่ยเราคิดว่าเขาเอาแกล้งเอามาทำเฉยๆนะ
อ่ะ
ครับ
พอมาดูอย่างนี้จริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเรา เราก็ตามคนนี้ไปด้วย
โอ้สุดยอดป๋านี่แหละผมอยากได้ยินลูกค้าพูดอย่างนี้เพราะว่าหลายหลายช่อง
ไปด้วย อ้าวจริง
เดี๋ยวห้า
อันนี้อันนี้ไม่ได้โจมตีนะครับบางที
บาง บางทีอ่ะ บางทีเนี่ยเราเราไปเห็นเนี่ยเขาแค่กอสองกอเข้ามาทำให้เราดูอย่างเงี้ยนะแต่อย่างเงี้ยมันมาเห็นเองอย่างเงี้ยโอ้โหยอมแล้ว
ครับผม
นี่
ใช่ครับ
เห็นไหมหัวมันนี่นี่นี่
เนี่ยมันมันมันมีไอ้นี่ใช่เห็นไหม
นี่
มันตัดง่ายครับ
นี่หัวมันนี่
หัวมันยาว
นี่
แล้วก็ไอ้นี่ก็จะไปชนนั่นด้วย
แล้วเหนียวด้วย
แล้วขายเปล่า
นี่ นี่
อ๋อ
อันเนี้ยขาย
เขาอยากได้
เฮ้ย
<laughs> พันนี้พันนี้เช้าเหรอมาจากแอฟริกานะป๋า พันนี้หายากเมื่อวานไม่อาบน้ำเลย
กิน
ผมยอมเลยน่ะ
กินน้ำกินน้ำ
เอาดิ
กินน้ำอมฤตไปเมื่อวานนี้
อมฤตแทนน้ำ
รับเลยบอกโอ้โหน้ำอาบไหมบอกลืม
เหนื่อย
<laughs> เหนื่อย
เนี่ย
ก็นี่แหละก็
เวลามันจะถอนขึ้นนะ
ยะ
อ่ะขึ้นครับ
ครับ
เนี่ยดูหัวมันออกสิไม่น่า
เนี่ย
มัน
เชื่อ
ป๋าดู
ยาวครับก็
นะ
อ้าวนี่มันจะหาผมพูดอีกนี่
กอหนึ่งก็เป็นสิบโลนะป่าครับผม
นี่มันจะแยกแยะกันไป
ใช่ใช่ใช่ได้ครับแล้วมันเขาเนี่ยยังแค่ยังไม่
ได้ไหม
เอาไม่ถ่าย
กี่เดือนเอง
นี่ยังไม่ถึงนะโซนนี้อายุยังไม่ถึง
นะ ไม่ต้องถ่ายหรอกถ่ายมาเดี๋ยวเขาจะถอนให้เราไปดูได้เลย
ก็ นั่นแหละก็ป๋าถอนเอาเลยอยากได้กอไหนก็ลองดู
นี่มันเขายังไม่กี่เดือนเองเนี่ยมันก็อยู่มันมันนี่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน
ครับ มัน เจ็ดเดือน ตอนนี้มันจะช้ากว่า
ไม่ไม่ไม่ถึงแปดเดือนนะนะ
ไม่ถึงครับผมก็ถึงรอรอก่อนไง
ดูแล้ว
เพราะว่าฝั่งนู้นมันมันเก้าเดือนไงฝั่งนู้นน่ะ
มันมันอันเนี้ยมันจะหัวมันหัวความยาวแล้วก็ ความ
น้ำหนัก
ความความใหญ่ความใหญ่ความยาวของมันอ่ะคล้ายๆแปดเก้า
ใช่ครับก็มันเป็นลูกผสมมาครับผม
ครับแต่มันไม่ใช่แปดเก้าเลยมันมันแล้วก็ไม่ใช่ระยองเก้าด้วย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับบอกเลยว่าไม่ใช่ทั้งหมดน่ะคือไม่ใช่จริงๆอ่าอันนั้นเป็นเกษตรยักษ์ครับ
ไอ้นู่นมันอะไร เหมือนกันไหมไอ้นู่นน่ะ
แล้วน้ำเรามีอยู่แค่นี้เอง
อยากแม่ใบมันแดงอ่ะ
ไม่รู้ไงเกษตรยักษ์เขาทีเขาไอ้นั่นเขาเห็น
นั่นแหละต้นมันต้นใหญ่ๆนะครับป๋า
ต้นขนาดต้นขนาด
นะฟังทิ้งไว้
ไอ้ที่
แต่แต่หัวมันก็อย่างนี้นะป๋าเนี่ย
แต่ละใคร
แถวบ้านมันไม่ได้ครับแถวบ้านมันไม่ได้จริงๆแต่แต่จริงๆ
อย่างนี้ อย่าง <laughs> ไม่รู้ตรงนี้มันอย่างนี้ครับหัว
ใช่
เกษตรยักษ์น่ะ
ครับผม
อีนี่ใบมันแดงนะอีนู่นใบมันขาวก้านขาวนะที่ที่ที่เนี่ย
ไม่รู้เกษตรยักษ์น่ะจริงๆน่ะถ้าตามความเป็นจริงมันไม่มีหัวอย่างนี้มันมีแต่อย่างนี้เลยไง
ครับ อ๋อ ใช่เกษตรยักษ์ไม่หัวอย่างนี้
เล็กๆของมันก็คือแบบนี้
ใช่ใช่หัวใหญ่มาก
กบได้แล้ว
ไม่กบ
เขาจะถอน
เดี๋ยวจะ
ให้ไป
เอาให้ป๋าไป ป๋าจะได้รู้เอาไปคนทั้งบ้านนะรู้ว่า
<laughs>
ขวดเล็กขวดหนึ่งเขาบอกเนี่ยขอขวดเล็กขวดหนึ่งตอนเนี่ย
โอ้รู้ใจจริงแฮะ
ไม่คุยแล้วเจ็บ
โอ้ โอ้
คุยแล้ว
โอ้โหไม่กลัว
เดี๋ยวก่อนบอกไม่คุยแล้วว่า
โอ้ขวดเล็กโอ้โห
ไม่คุยแล้ว คนนั้นไม่ใช่ลิง
โอ้โห ยอมรับเลย
เมื่อคืนนี้บอกโอ้โห
กี่แล้วไปคุยคุยไม่ออก
เพราะ
สี่ร้อยเกือบสี่ร้อยไร่เนี่ยทำได้อย่างนี้เนี่ยโอ้โหยอมรับ
เนี่ยเห็นไหม
ครับ
ว่า
ป๋าเห็นหัวไหม
ก็มันชนกันนั่นแหละนี่ว่า
เนี่ยดู
ก็ดูเนี่ย
เสียบอย่างนี้มันชนกันเลยครับพี่
มันต้องให้ห่าง
ครับนั่นแหละ
แล้ว แล้วแล้วมันตามผลจริงๆครับเนี่ยนะดูเราดูร่องเรา
ครับ ครับ
แล้วหัวมันออกไปเนี่ย
เนี่ย
ใช่มันตามร่องจริงๆ
เต็มร่อง
เห็นไหม
ใช่ครับนั่นแหละก็ต้อง
บ้านผมว่าบางทียกร่องแค่นี้
ทำจริง
ก็ใช่ไงนั่นแหละพอป๋า
เนี่ย
โอ้ยพอพอพอเห็นเราไปยก
ยกอย่างนั้นแล้วหัวมันจะเท่าไหร่อ่ะ
ผมไม่ใช้จอบใช้เสียม
ร่องขนาดนี้ครับโอ้ใหญ่ทำไมยกร่องใหญ่
ใช่เขาก็จะหาว่าเราบ้าเรา
ถามว่าผมใช้อะไร
ใช่ครับ
นั่นไปแล้ว
มือ
ทีนี้ป๋ามาเห็นตรงนี้แล้วก็นั่น
ดู
ที่สุดแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะมีอีก
ยิ่งสระแก้วสระแก้วนี่เขาไม่ปลูกอย่างนี้สระแก้วนี่
ครับ
นี่
อันนี้ต้น
ครับ
อันนี้ต้นแล้วได้ตรงนี้อีกต้นเขาปลูกกันอย่างนี้
นานแหละผมก็ไปผมเห็นแล้วผม
อ่า
นี่ยังไม่สุดนะ
เห็นกับตาจริง
โอ้โหยอมรับเลยเขาปลูกอย่างนั้น
แล้วเขาปลูกทีกันจริงๆผมก็เลย เนี่ยป๋ามาเห็นผมที่สุดแล้วอ่ะอย่างนี้ดีกว่าเออ
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ตรงเพชรบูรณ์ระหว่างเพชรบูรณ์ผมผมก็เห็นมีปลูกทีๆอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วแล้วร่องก็ไม่โตร่องเขาจะอยู่มาขนาดนี้
ครับผม
เพราะว่าหัวมันไม่โต
อ่า
มันจะไปออกไหนได้อะนะมันจะ
มันจะอัน
อ่า
เหมือนเหมือนก็ร่องแค่นี้มันจะไปออกตรง
มันชน
ก็นั่น
ไหน
มันชนกันแล้วทีนี้มันก็
แหละมันก็ไม่รู้จะไปยังไงไง
อันเนี้ยปุ๋ยก็อยู่ในนี้
ครับ
อีอันนี้ไม่ได้น้ำหยดเลยเหรอครับหรือ
เนี่ยเนี่ยดูนี่
ไม่ไม่ได้น้ำหยดครับ
อ๋ออันนี้ไม่ได้น้ำหยดเลยนะ
ไอ้ที่น้ำหยดมันจะมีคือนี่แหละเราจะปลูกช่วง
เห็นไหมนี่เห็นไหม
อ๋อครับครับ
เดือนนี้แหละครับป๋าอันนี้เป็นน้ำเพราะว่าน้ำมันมันมีอยู่บ่อแค่
ป๋าเห็นไหม นี่
ครับ
นี้เอง
นี่
ทีนี้น้ำบาดาลป๋าเห็นไอ้แทงบาดาลตรงนู้นน้ำไม่ได้คุณภาพ
มันเป็นแขนจริง
ตัดยาว
ต้นเหลืองหมดเลย
อ๋อ
ๆแต่แต่มันยังไม่สุด
ต้นเหลือง
อ๋อ
น้ำไม่ได้
นะ
ถ้าถ้าเป็นบาดาลเนี่ยคือเอามาใช้ไม่ได้เลย
มันเลย ไม่ได้เลยครับต้นไม่งามเลย
โอ้โหดูคอนี่ดิเนี่ยนี่ขนาดนี่ขนาดคอเล็กๆนะเนี่ย
ครับ ครับผม
ใช่
ก็นั่นแหละป๋าก็ต้องมองดูเอา
ก็เนี่ยผมก็ทำให้ดูแล้วมันยังไม่สุดนะเนี่ย
ครับ มันยังไม่สุดนั่นแหละก็ต้องบอกว่าหัวมันชนหัว
ถ้าผมจะคุยอีกมันมันก็ต้องยาวไปถึงจีนลูกพี่อะเนี่ย
แล้วแล้วถามว่าดินที่ดินที่เนี่ยมันเป็นดินอย่างเงี้ย
ครับ
หญ้ามันไม่แรงเหรอครับทำไมมันไม่เห็นมีหญ้าเลย
อ่ะ
ลูกพี่เดินไปตรงนั้นเห็นหญ้าไหม
ก็เขาฉีดยา
ไม่มีเลย
ครับ
ไม่มียาเลยสักต้น
ครับนั่นแหละมันก็คือช่วงเดือนหน้าแล้งเนี่ยถ้านั่นมันจะไม่มีหญ้าเลย
อ่ะมัน โอ้โหดีดีจริง
มันจะมีก็คือตอน
นี่ป๋าดู
เป็นจริง
เออเลยเมษาไป
ๆอืม
บ้านเราฝนตกนี่ลูกหยาบ
ครับ
แล้วแต่แต่มันก็ไม่แรงมากนะหญ้า
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
มันก็ไม่แรงมากแต่ขอให้มันมันคุมอย่างนั้นก่อนเถอะ
โอเคใช่ใช่
ลูกพี่หลังจากเมษาต่อให้ฝนกระหน่ำมาแค่ไหนหญ้ามันก็ขึ้นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันคุมไปหมดแล้ว
อืม ครับ
แล้วไม่นานเราก็ต้องเอาดินนี่ไปบ้านเรามั่ง
นะ
เฮ้ยไปไม่ได้หรอก
อืม <laughs> ใส่ได้
ใครก็ได้กิน
ใส่เอาให้เต็มรถ
ที่บ้านมัน
ไปแล้ว
เลย
ที่บ้านเป็นดินทราย
โอ้โห
ครับ
ป่าก็พูดเป็นลิเกไปได้
ดินทรายเขาก็ได้ดีอยู่ อย่างการอย่างเงี้ยเขาก็ได้ดิน
ครบครบเลยครับครบเลยครบเลยไม่ต้องไม่ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องเอาไปเสียดาย
อ้าวไม่ต้องเอาไปป๋าบอกไม่ต้องเอาไปเสียดาย
ไปเอาขึ้นรถ
เห็นกับตาแล้วพอแล้วไม่ต้องครับไม่เป็นไร
เห็นกับตาแล้ว
เอาเอาไปให้
อ่ะเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม้จะถ่ายถ่าย
เขาดู
เอาถ่ายถ่ายลูกพี่ถ่ายเลย
ถ่ายเลย ถ่ายผมด้วย
อ่ะ นี่เจ้ายกโป้ให้หน่อย
ถ่ายไม่เป็นนะถ่าย
เอา
อ่ะมาเดี๋ยวถ่ายให้
ไม่เป็น
อ่าเดี๋ยวให้เขาถ่ายให้เอาเรายกโป้
เอาไปให้เขาดูด้วยเนี่ย
ไม่ใช่เราจะเอาไปเราไป
ก็นี่ไงเอาให้เขาถ่ายดิ
มันไม่ใช่ได้น้อยนะเนี่ยหัวมันเนี่ย
ตาย
เห็นไหมเนี่ย
เอามา
อ่านั่นแหละทางนู้นก็ถ่ายได้อ่ะนี่เช้าคุยเยอะ
อ่ะ เนี่ยหัวมันไม่ใช่ว่าอยู่แค่คืบเดียวนะ
ๆนั่นแหละ
ผมมาดูนะผมดูปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวผมต้อง
เนี่ย
มาให้ได้
เนี่ยหลายคนดูในวิดีโอแล้วก็สงสัยแข็งใจอยู่
ครับ รูดรูดจอจอ
นะดู
อ่าสงสัยแล้วก็แข็งใจอยู่
มันมัน
ผมอยากให้
มันถามว่า
ผมว่ามันผมผมว่ามันเป็นคนชอบ
อ่า
ชอบมาศึกษาหาอย่างนี้แหละ
ครับนี่แหละดีแล้ว
ไปบุรีรัมย์ไปหาต้นแปดหนึ่งแปดเก้ามีหมด
นี่ดู
ครับปีนี้แปดหนึ่งผมก็ให้เขาฟรีอยู่
ใช่
แล้วก็เจ็ดสองก็ให้ฟรี
ใช่ ถือว่ามันเนี่ยเหนียวมากดูดิขนาดนี้มัน
อ่า
นะ
มันมันมันยังไม่เป็นไรเลยเห็นไหม
ครับ
ขนาดหัวมันนะยี่สิบสามสิบหัวเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเป็นอย่างอื่นอ่ะมันหลุดมาแล้วเนี่ยมันหัก
ครับ
อ้าวหลุดแล้ว
หมดแล้วเนี่ย อันนี้มันเหนียว
ครับ
หลุดจริงๆ
ครับ
ยังไงวะ ตายไม่เป็น ตายแล้วเนี่ยตาย
อ๋ออ้าวนี่หน้าเราเนาะ
ต้องหันหน้าไปทางต้นมัน
หมดแล้ว
หันหน้าไปตามต้นมันหน่อย
มือไอ้เช้า
เสา
ไม่เหลือแล้ว
นะก็บอกแล้วไงเดี๋ยว
เล็บก็ไม่มี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
เสีย เสีย เสียก็ไม่ใช่
ป๋าใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยให้ป๋าดูอีก
พอแล้วพอแล้ว
นั่นแหละ
เจ็บมือเจ็บมือ
ไม่พอ เดี๋ยวจะเอาอีเนี่ยให้ขึ้นไปด้วยนี่
อืม
มันหัวใหญ่อะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาไปก็เสียดาย
ก็วันนั้นกระบินก็มาถอนดู ครับผม
ผมก็ดูเฟซคนกระบินมาดูอ่ะ
ครับ นั่นแหละเขาก็มาเอา
แล้วก็ไอตอน
เอาเร็ว
ครับผม
ไอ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 ตอนใส่เหมือนกันผมก็ดูตอนใส่หกล้อที่ว่าเที่ยวสองเที่ยวเที่ยวหนึ่งเที่ยวสองอ่ะ
ครับผม มาสี่เที่ยวพี่
แต่มีพระเอกอยู่คนหนึ่งที่ผมเห็น
โอ้นี่แหละพระเอกคนนี้แหละครับผม
เออ
ก็ยังไงขอบคุณแฟนเพจเอฟซี
ยกมือหน่อย
ทุกๆท่านนะครับผม
ถูกใจหน่อย
วันนี้ต้องขอบคุณลูกพี่จาก
ถูกใจ ไม่ใช่อย่างนี้นี่
อ่า ชลบุรีนะครับผม จากชลบุรี วันนี้มาดูถึงสวนก็มาเห็นแล้วก็สบายใจครับผมผมสบายใจมาก
มันกับคนน่ะสวยเหมือนกันเลยเนี่ย
โอ
ยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
้
ที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องของเราครับผม <laughs> สำหรับท่านที่จองต้นพันธุ์ผมก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้ว
ไม่มีใจคน ไม่ขึ้น
ครับผม
โอ้สวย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 
ลูกพี่อย่าไปถอน
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันไม่ขึ้น
อันนี้พี่ชาย
อ๋อ
ครับผม
ดูใน YouTube แล้วอยากมาเห็น
เนี่ยเขาเห็น
มาเห็นของจริง